สวัสดีครับทุกคน บ่ายนี้พามาดูสวนแคคตัสนะครับ แคคตัสแคคใจครับ กระบองเพชรตัวน้อย ไม่น่าเชื่อว่าในโลกใบนี้จะมีแคคตัสหรือกระบองเพชรจิ๋ว ทั้งจิ๋วทั้งเล็กทั้งใหญ่ มากมายหลากหลายสายพันธุ์ขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาเดินทัวร์นะครับ ดูทีละต้นทีละแถวคงไม่ไหวครับ ต้องดูทีละแผงครับ ไปทีละแผงกันเลย ทีละแผงก็คงไม่หมดครับในเวลา <laughs> สี่ห้านาที เอาเป็นว่าดูภาพรวมนะครับ ดูเป็นภาพรวมแล้วกัน ที่นี่อยู่แปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทราครับ หาง่ายๆคือสามแยกเมกาโฮมครับ อยู่หลังเซเว่นครับ สังเกตง่ายนะครับ ชื่อร้านอะไรเนาะจำไม่ได้ ไม่ได้สปอนนะครับ อันนี้ แนะนำให้มาดูครับ เพราะหลากหลายมากครับ เพราะว่ามันหลากหลายมาก มาดูให้เด็กไปจัดสวนถาดนะครับ แข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ ช่วงนี้กำลังเข้มข้น ก็เลยต้องมาแวะซะหน่อย เพื่อเด็กเพื่อเด็กครับ วีรกรรมคุณครูทำเพื่อเด็กครับ ทำเพื่อเพื่อนเพื่อนผู้ชมด้วยครับ จะได้เห็นว่ามีความหลากหลายมากครับ มาทางนี้มั่ง อันนี้เหมือนปะการัง มหาสมุทร อันนี้กระถางใหญ่ พาทัวร์ไปเรื่อยๆครับ ทุกแผงคงไม่หมด คงไม่ทั่ว มาครับ ตามมา เยอะแยะไปหมดเลย คงซูมไม่ไหวนะครับ มันเยอะเกิน ดูภาพรวมนะครับ อันนี้มี คล้ายๆฝ้าย <laughs> เยื่อหุ้มด้วย โอ้แปลกตามากครับ ราคาก็ตามที่เห็นนะครับ นี่ขยับขึ้นมานิดนึง ละลานตาไปหมดแล้ว อันนี้เหมือนมีท็อปปิ้งนะครับ snow snow ice topping น่ากินไหมครับ จะให้ดูนะครับ ปริมาณในสวนมากมายขนาดไหน อ่ะ แบบสามร้อยหกสิบองศา แบบสามร้อยหกสิบองศาครับ หมุนรอบให้ดูเลย เยอะมากครับ ชื่อร้านไม่แน่ใจ อยู่ข้างนอก เป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสามแยกเมกาโฮม ทางไปบ้านโพ ฉะเชิงเทรานะครับ ราคาตามนี้ครับ อันนี้มีดอกโดเดอยู่ ต้นเดียวเลย แปดสิบบาทครับทุกคน ห้าสิบบาทครับ น่ารักน่าชัง โอ้ เหมือนโลกใต้มหาสมุทรเลย เหมือนโลกใต้สมุทรเลย ฮันแน่ มีโดเดมาดอกเดียวอีกแล้ว เด่นอยู่ดอกเดียวเลย ตัวนี้มีดอก ตัวหนอนมีดอก แบบนี้ก็ได้นะครับ บนหัวก็มี อ้าว นอน นอนทำอะไร เอ้ามีนอนหลายตัวเลย นอนไม่สบายนะครับ กินหญ้า นอน มีขาวด้วย อืม โอ้หลากหลายพันธุ์ ละลานตา ละลานตาไปหมดแล้ว โอเคครับทุกคนน่าจะถ่ายไม่ไหวแล้ว เยอะจัดสัมผัสได้ เยอะมากครับ ถ่ายกันจนเวียนหัวละ หน้ามืดแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับ